เออจัดเลี้ยงปาร์ตี้ โอเคค่ะทุกคน อ้าวทำไมมันหาเบรกไม่เจอ <laughs> ขึ้นรถแล้ว ไปค่ะ เอาบุญมาฝาก อ้าว เดี๋ยวกัน กราบนมัสการกับอาจารย์ ไปแล้วค่ะ ออก พระอาจารย์ท่านเมตตา ออกมาสตาร์ทรถ และท่านก็เอาเครื่องดื่มมาให้ เป็นน้ำส้มค่ะ เป็นน้ำส้ม น้ำส้มน้ำน้ำสับปะรด เออ ตกลงก็ได้ไหว้พระ สวดมนต์ได้ทำบุญอยู่ค่ะ บุญสำเร็จแล้วนะคะทุกคนเอาบุญมาฝากค่ะ เออออกมาแล้วท่านก็ยังจะ กวักมือดีใจได้น้ำมนต์กลับบ้าน ได้น้ำมนต์กลับบ้านแล้ว เออ ท่านไปประจำอยู่ที่สวีเดนนะคะ นานเลยนะเออตั้งแต่วัดเอ่อเปิดใหม่อะค่ะ ท่านก็เพิ่งจะกลับมานะ ท่านเมตตาท่านให้นั่นให้นี่ตลอด แจกขนมแจก นั่นนี่ทุกคนเลย เมตตาทุกคน เออ มีแต่คนคิดถึงท่านนะท่านไปนาน <laughs> มีแต่คนคิดถึงท่านแม่เพ็ญก็คิดถึงท่านท่านไปนานนาน <laughs> เออตอนนี้ก็แกก็จะคือพระอาจารย์ท่าน ตอนนี้ท่านก็จะ อยู่ไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงหน้าร้อน <laughs> แม่เพ็ญเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ได้ไหว้พระสวดมนต์ ได้ ปฏิบัติธรรม กับครูบาอาจารย์ แล้วก็กัลยากัลยาณมิตร เป็นการไหว้พระสวดมนต์สวด พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ให้พระแม่ พระแม่ พันปีหลวงนะแม่ แม่ของของในหลวงนะคะ <laughs> เรียกไม่ถูกนะคะ เรียกไม่ถูก เรียกไม่ถูก พระแม่พันปีหลวง เรียกว่าพระแม่พันปีหลวงครบรอบห้าสิบปี ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วค่ะกำลังจะกลับบ้าน ก็ได้พูดคุยกันนิดหน่อยค่ะ เพราะว่ามีญาติโยมเขานั่งต่อก็เลย นั่งต่อ ครั้งนี้คลิปนี้งวดนี้มาคุยกันเรื่องบุญค่ะ <laughs> บุญที่สำเร็จแล้วแล้วก็กำลังจะกลับบ้านไปหาคุณลุง ก่อนจะออกจากคุณลุงคุณลุงก็ถามว่าเธอจะไปนานไหม เอิญบอกว่าเออเขาก็เริ่มบ่ายโมง เริ่มบ่ายโมง สวดไม่นานหรอกไม่เหมือนเอ่อไม่เหมือนสวดมนต์ปีใหม่ แล้วก็พักหลังนี้ ไม่สวดนานเลยค่ะ สวดก็เลยเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยก็เสร็จแล้ว อีกอย่างมันอยู่ที่ว่าท่านจะเริ่มสวดตั้งแต่ตอนไหน บางครั้งท่านพาสวดแปดโมงนะคะแปดโมงคือสองทุ่มเออพาสวดสองทุ่ม สามทุ่มบางทีสวด สวด สี่ทุ่มนะถ้าจะอยู่นานๆอะไรเงี้ย ก็บางทีนี้เริ่ม เริ่มห้าทุ่มค่ะ ห้าทุ่มก็เริ่มสวดสวดไปเรื่อยทีนี้สวดนานเลยแต่ว่าจะสวดนานไม่นานก็ขึ้นอยู่กับญาติโยมทุกคนแล้วก็พระด้วย เวลาจะสวดมนต์ก็ต้องหารือค่ะ หารือออกความเห็นของ ของญาติโยมแล้วก็ของพระหารือคุยกันว่าจะสวดนานแค่ไหน ก็บางทีก็จะตั้งเวลาได้ถูกค่ะถ้าเกิดว่าจะสวดจนดึกมีคนอยู่นานได้ก็ จะเริ่มไม่หัวค่ำเท่าไหร่ ก็แล้วแต่สถานการณ์ก็ไม่รู้ว่าญาติโยมจะมาเยอะแค่ไหนนะคะ เมื่อก่อนนี้ญาติโยมมาสวดมนต์ เยอะมากเลย เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวนี้ยังไม่เยอะเหมือนเมื่อเมื่อเมื่อก่อนนะ ปีนี้อาจจะมาไม่เยอะก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่า สังคมมันเปลี่ยนไปเนาะ สังคมเปลี่ยนไปเขาก็มีธุระของเขาเออมีครอบมีครัว ที่จะต้องรับผิดชอบและอีกอย่างหนึ่งหนุ่มสาวสาวอ่ะ หนุ่มสาวที่นอร์เวย์นี่เข้ามาวัดนะคะเข้าวัดแต่ว่าปีใหม่เนี่ย เออเขาก็มาแต่ส่วนมากไม่ค่อยได้มาเพราะว่า ก็วัยรุ่นเนาะหนุ่มสาวเขาก็ไปฉลองของเขาอะค่ะ อืมแต่เขาขยันทำบุญนะเขาก็เป็นศิษย์วัดนี่แหละอยู่ในวัดนี่แหละ ขยันทำบุญ ส่วนเราคนเฒ่าคนแก่สวทั้งหลายก็เข้าวัดทำบุญกันนะคะ ส่วนมากก็จะมีแต่ผู้สูงวัยเท่านั้นนะคะที่จะมาไหว้พระสวดมนต์เมื่อก่อนนี้เด็กนะ เด็กเยอะ <laughs> เออเด็กเยอะ ก็แล้วแต่ปีเนาะ เป็นบางปี สงสารคุณลุงเหมือนกันนะ แกก็ถามอ่ะถามแม่เพ็ญว่า ปีใหม่นี้เธอจะไปวัดเหรอ แม่เพ็ญบอกว่าแม่เพ็ญจะไปวัด แล้วก็เลยบอกว่าจะให้ฉันอยู่บ้านไหมล่ะ ถ้าอยู่บ้านก็อยู่ได้นะ บอกไม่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 แกว่าอย่างนั้น แกก็เกรงใจ แกอยากให้แม่เพ็ญอยู่บ้านนะ แต่ว่าไม่กล้าบอก และอีกอย่างหนึ่งแม่เพ็ญคิดแล้วว่า อยู่บ้านกับแกไม่มีอะไรนอกจากนั่งดูทีวีโปรแกรมทีวีช่วงปีใหม่มันเยอะ เออมันเยอะ แล้วก็มีเพลงมีสารพัดนะคะโปรแกรม แต่ทีนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากนั่งหน้าทีวี นั่งทานอะไรกัน ก็มีจิ๊บ <laughs> มีเอ่อเขาเรียกว่า สังสรรค์ในครอบครัว บอกแกอยู่ บอกว่าให้แกน่ะไปหาเพื่อนแก ทำไมเธอไม่ไปหาเพื่อนเธอ <laughs> แกก็บอกว่าเพื่อนๆของแกช่วงปีใหม่นั้น เออบางคนเขาก็อยู่กับลูกกับเมีย อยู่กับลูกกับเมียแล้วก็อยู่ดูทีวีด้วยกัน นั่นนี่ ส่วนคุณลุงก็ไม่มีใคร ลูกก็อยู่ใครอยู่มันก็มีครอบมีครัวกันหมดแล้ว แกก็อยากให้แม่เพ็ญอยู่บ้านนั่นแหละ เข้าใจแกอยู่แต่ว่าแกก็ไม่กล้าบอกนะ แกไม่กล้าบอก อืมแม่เพ็ญก็กะว่าไหว้พระสวดมนต์วันปีใหม่ ถ้าอยู่บ้านก็มีแต่นั่งดื่มนั่งดูทีวีไม่มีอะไรมาก อืม แล้วก็นั่งฉลองกันเอง แม่เพ็ญว่ามาไหว้พระสวดมนต์กับครูบาอาจารย์กับเพื่อนกัลยาณมิตรนะคะ ได้พลังเริ่มต้นวันใหม่นะคะ อืมแม่เพ็ญคิดว่า เพราะว่าปีใหม่ทั้งทีไหว้พระสวดมนต์ก็ปีละครั้งเอง ความจริงสวดวันไหนก็ได้วันนั้น ทำบุญวันไหนก็ได้วันนั้น แต่วันปีใหม่เป็นวันที่รวมพลังกันนะคะ ทุกปีตั้งแต่แม่เพ็ญออกมาจากครอบครัว คือพ่อของลูกอะนะ แม่เพ็ญยังไม่เคยอยู่บ้านฉลองเลยนะ ไปวัดตลอดเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่เพ็ญกลายเป็นคนคนวัดคนหนึ่ง ที่ไปประจำแล้วก็อายุมากแล้ว ก็ไม่รู้จะไปฉลองอะไรกันนักกันหนา เมื่อก่อนเนี่ยมันก็มีนะ สมัยตอนที่อยู่กับครอบครัวค่ะ ปีใหม่เนี่ยก็ไปฉลองเอ่อจัดเลี้ยงปาร์ตี้ สุขสันต์เฮฮา เฮฮาปาร์ตี้ค่ะ เขาก็จะไปเช่าสถานที่ แล้วก็จะมีอาหาร อาหารก็จะมีเพื่อนๆฝูงๆนี่แหละทำไปคนละอย่างสองอย่าง เอ่อเขียนกันว่าเธอจะทำเค้กหรือว่าจะทำอาหารอะไรยังไง อะไรเงี้ยก็จะเอาไปร่วมกัน ส่วนคนที่ไม่ได้ร่วมเขาก็ออกตังค์อืม แต่บางครั้งเขาสั่งอาหารมาจากข้างนอกอะค่ะ แล้วก็สถานที่นั้นก็จัดเอง ไปเช่าสถานที่แล้วก็จัดเองเขามีโต๊ะมีเก้าอี้ให้พร้อม ทีนี้เราก็ไปซื้อตั๋วเข้า เออแล้วก็ส่วนเครื่องดื่มอะไรต่ออะไรเนี่ย อยากดื่มอะไรเอาไปดื่มเอง แต่เขาจะมีเป๊ปซี่ให้ หรือว่าน้ำอัดลม หรือว่าน้ำพวกนี้ให้กับอาหารนะคะ อืม จ่ายตั๋วเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องจ่ายอาหารอีก เพราะว่าค่าอาหารมันอยู่ในตั๋ว ส่วนของดื่มเขามีให้แก้วแรกก็คือพวกน้ำอัดลม <laughs> ส่วนเครื่องดื่มอย่างอื่นนะคะ ก็นอกนั้นแหละซื้อเอง นอกนั้นก็จะมีการออกตังเองเพิ่ม โดยเฉพาะอย่างเช่น หากใครจะดื่มเหล้าดื่มยาอะไรเงี้ย เออ เขาก็จะเอามาเอง เอามาเองก็ได้ หรือว่าจะมาซื้อก็ได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเขาจัดเป็นส่วนตัวเพื่อนๆฝูงๆอ่ะนะ เอามาดื่มเองได้นะ ใครมีอะไรเอามาดื่มเองได้ แต่ว่าถ้าเช่าสถานที่ออกไปข้างนอก จะเอามาดื่มเองไม่ได้ เพราะว่าเขามีเหล้าขาย <laughs> มีแอลกอฮอล์ขาย เออ ถ้าเขาไม่ขายนะ เราก็จะเอาเข้าเข้าไปในร้านไม่ได้นะทุกคน เพราะว่า ถ้าเขาไม่ขาย เขาก็อยากได้ตังค์ เป็นงานไทยเหมือนกัน เออ ถ้าไปงานไทยงานลอยกระทงก็ดี งานสงกรานต์ก็ดี งานอะไรก็ดี เขาก็จะมีขาย มีขายแล้วเราก็จะต้องซื้อเขาอะค่ะ ซื้อตั๋วเข้าไปแล้วก็ต้องไปซื้อเครื่องดื่มข้างใน ก่อนจะเอาเข้าไปใครมีกระเป๋าใหญ่ๆกระเป๋าเป้กระเป๋าพายเขาก็จะเช็คนะ ห้ามเอาของเข้าไป <laughs> หมายถึงพวกขวดเหล้าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะค่ายซื้อเพราะว่าคนไทยนะแอบเอาเข้าไปอย่าว่าแต่คนไทยเลย คนต่างชาติเหมือนกัน งานไทยคนต่างชาติก็มีนะคะ เพราะว่าเขามีสามี เป็นคนต่างชาติ เออ บางทีคนไทยเราก็มีแฟนอยู่ที่นี่นะคะ เด็กๆอ่ะเขาก็มีแฟนต่างชาติ ก็มีคนต่างชาติเข้าไปด้วย แต่ส่วนมากก็จะมีแต่คนไทย โอเคค่ะทุกคนแม่เพ็ญก็คงจะมาแบ่งปันสถานการณ์ มาแบ่งบุญ แล้วก็แบ่งปันสถานการณ์แค่นี้นะคะแม่เพ็ญก็คงจะเอ่อพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็คุยกันโอกาสหน้า ก่อนอื่นก็กดไลค์นะคะทุกคนเอ่อกดไลค์แล้วก็กดติดตามชมให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย